หนึ่งครับวันนี้เราอยู่ที่บริษัทแสงฟ้าอีซูซูเซลสาขาสามโคกเช่นเดิมครับแต่ไม่เหมือนเดิมก็คือวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำรถ NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแต่รุ่นนี้นะครับเราติดตั้งแบบถาดสไลด์นะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับ แชร์ประสบการณ์ตรงสำหรับผู้ที่ใช้รถจริงขับจริงรับงานจริงเราบอกได้เลยครับวันนี้ท่านที่ได้ติดตามทางนี้นะครับ เราจะประสบการณ์ตรงให้ได้เลยนะครับเราก็บอกได้เลยว่าได้สาระแล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของการใช้รถอย่างแน่นอนนะครับ ว่าถาดสไลด์นะครับใช้กันอย่างไรเราก็มีการ maintenance แบบไหนในเรื่องของตัวรถนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปพบกันนะครับกับที่แมวโอรสสไลด์นะครับนนทบุรีนะครับขอเชิญพบกับพี่แมวครับสวัสดีครับพี่แมวครับครับพี่โอครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับการอุปการะคุณนะครับโดยการซื้อหัวนะครับกับบริษัทแสงฟ้าอีซูซูเซลโดยหัวรถคันนี้เป็นรถ NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะโอ้โหนี่
ที่ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่หรือศูนย์ที่ดูแลนะคะ แต่ละศูนย์ของทุกที่คือดูแลดีจริงๆค่ะ พอเราเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนนะคะ ก็สามารถเข้าสู่ได้ทุกที่ทุกจังหวัดที่เราต้องการได้เลยค่ะ จะมีที่รองรับรองที่นอนที่พัก แล้วก็มีการดูแลสวัสดิการต่างๆดีมากเลยค่ะ
นะการขับขี่โอเคครับดีครับ มาตรฐานดี ใช้ได้ดี ควบคุมความเร็วได้เร่งอัตราการเร่งดีครับ โอเคครับ
ถาดสไลด์นะครับว่าวิธีการเอาสไลด์ขึ้นและสไลด์ลงมีขั้นตอนอะไรหนึ่งสองสามก่อน
ใช่
จัดไป
ครับน่าจะของแท้ฮะ ไม่มีแฟนคลับครับ โอเค อันนี้เราอันนี้เอาถาดสไลด์ลงใช่ไหมครับโอเคอันนี้เปิดปุ่ม พี ที โอ นะครับ พี ที โอ เปิดตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเก็บพื้น ครับ อันนี้คือรีโมทนะครับ ไว้เปิดแอร์ประมาณ ยี่สิบห้า องศา ใช่เป็นรีโมทถาดสไลด์นะครับอ่าตอนนี้ครับทำยังไงครับ
แล้วก็มาเอาถาดลงกันนะคะ
ครับผม อ่า โอ้ นี่อะไรครับ ในขั้นตอนนะครับในเรื่องของถาดสไลด์ก่อนเอาถาดลงเนี่ยเราต้องดูในพื้นที่ไหมครับว่า
ดูค่ะทุกอย่างมันต้องดูพื้นที่ให้หมดค่ะ
ครับ
เพราะว่าเวลาเราถาดลงค่ะมันจะขยายออกมาอีก
ครับ อืม
แล้วก็กดลงได้เลยกดค้างได้เลยค่ะพี่
ใช่ เพราะตัวเนี้ยช่วงยาวเนี่ยมัน ห้าจุดห้า เมตรเพราะฉะนั้นเราต้องมี สิบ เมตรเป็นอย่างน้อย สิบเอ็ดเมตรเป็นอย่างน้อยเลยใช่ไหมครับแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วเวลาเอาถาดลงเสร็จค่ะรถเราจะต้องที่อยู่หลังรถจะต้องลงอีกมันก็ต้องใช้ระยะพื้นที่อีกค่ะ
ครับ ครับ อืมอ่ะผมตีให้ง่ายๆเลยคือ สิบสอง เมตรแน่นอน
ใช่
แล้วก็เผื่อโหลดรถ
นี้เลยนะคะพี่
นี่ถาดกองนะครับ บอกเลยขึ้นไม่รถเตี้ยๆรถโหลดรถแต่งซิ่ง
ได้หมดค่ะ
อันนี้บอกได้เลยว่าโอแมวรับทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นรุ่นรุ่นแค่นี้นะครับอันอันนี้ไม่ใช่เด็กนะครับ มีความสูงของรถนะครับเตี้ยจนไปทั้งรถสูงสูงครับ โอ้
ซากรถเราก็ยกนะคะ
ซากรถเราก็ยก
ใช่
รับหมดเลย
ทั้งหมดค่ะ
ได้ข่าวว่ารับสูงสุดกี่ตัน
เอ่ออยู่ที่ห้าตันค่ะพี่
เป็นรถอะไรครับ
เป็นรถไถรถเอ่อแมคโครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รถแมคโคร รับถึงรถแมคโครด้วยนะฮะนี่งานนี้นี้ไม่ใช่เล็กๆแล้วนะครับ
ใช่
บอกเลยว่าถาดสไลด์แล้วก็ตัว เอ็น พี อาร์ ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับผม
รับจบ
อืมรับจบเลย ขออนุญาตเดินเล่นได้ไหมฮะ โอ้ที่ถาดสวยนะ อันนี้มีไว้ทำอะไรอะครับพี่แมว
สไลด์ล็อกล้อค่ะพี่สมมติว่าเวลาที่เราขึ้นเสร็จใช่ไหมคะเราก็เอาตัวเนี้ยค่ะเป็นตัวเกี่ยวแล้วก็ล็อกไม่ว่าจะเป็นล้อหรือว่าจะเป็นโครงสร้างรถนะคะ
อ๋อ ครับ เกี่ยว อ๋อ
ใช่แล้วเราก็จะมีเส้นสำรองด้วย
มีรัด มีสายรัด
แข็งแรงค่ะใช่เพื่อให้มันยึดกับตัวรถไม่ว่ารถจะโยกหรือจะอะไรยังไงจะเจอหลุมเจออะไรยังไงค่ะมันก็จะอยู่แน่นอน
แข็งแรง ครับ ครับ ไม่หลุดออกจากถาด
ไม่หลุดแน่นอน
รับประกัน
รับประกัน
การันตี
ใช่ค่ะ
<laughs> รถไปได้ถาดสไลด์ไปได้รถก็ไปได้
งานสงกรานต์ที่ผ่านมาก็เอาคนขึ้นเกือบยี่สิบคนพี่
ครับ อ่ะ
เอาคนขึ้นมาอยู่บนรถเลย
ที่ไหน
ที่พฤกษาสาม
งานสงกรานต์
ใช่งานเทศกาลไปรับมาเหมือนกัน
โอ้โห คิดถึงงานเซิร์งเลยอ่ะอยากไปสงกรานต์ปีหน้าเลย
ใช่ การรับจบเหมือนกันค่ะพี่ขึ้นมาเต้นมาเที่ยว
ตอนจบเหมือนกัน โอ้ นี่นึกภาพเลยนะถังอยู่นี่
ใช
หรือถังอยู่นี่สองข้างสาดน้ำ
่ ใช่ค่ะสนุกมาก
โอ้โห โอ้ อุ้ยเสียดายจังลุงงี้ไปเล่นสงกรานต์ด้วยดีกว่าเดี๋ยว
<laughs> ได้เลยค่ะ
เดี๋ยว เอออ่ะทีนี้พอเราเอาถาดลงแล้วสมมุติว่ารถขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ หลังจากเราร้อนตัวรถเสร็จใช่ไหม
ครับ
See you crystal clear.
Remember,
Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare.
protect yourself all time and respect my commands, okay? Touch gloves.
See, I'll leave with every piece of you.
God bless.
Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. The scars of
แล้วก็ วันนี้นะครับเป็นความยินดีนะครับจะขอแสงฟ้าอีซูซุเซลนะครับผมขอเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับมอบของที่ระลึกนะครับเป็นผ้าขนหนูนะครับให้กับพี่แมวแล้วก็พี่โอนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอให้ใช้อีซูซุ ยาวๆนานมีน้องคลอดออกมาอีก
ได้ค่ะ
มีน้องคลอดออก